สวัสดีท่านผู้ชม สบายดี สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนพี่น้องจ๋า บรรยากาศตอนบ่าย 2 โมงครึ่ง หลังจากที่กินข้าวเที่ยงแล้วว่าสิพากันลงไปฮื้อข้าว ก็คือสิบ่ได้ฮื้อแล้ว จากที่แดดๆ มาแต่เช้า ตอนนี้ฝนได้ลงเม็ดแล้ว บาดสิตกแล้วก็บ่ได้ยากเด้ ตื่นมาได้เห็นแสงแดด ลมวีวี พอช่วงบ่ายมา พอมืดตึบมาบาดเดียว อาดมาแล้ว เบิ่งแน่พี่น้อง ฝนได้ตกลงมาอีกแล้ว โพดโพหมากโมหมากแตง ตกทุกวี่ทุกวัน บ่เปิดโอกาส บ่ปล่อยโอกาสให้คนได้ฮื้อข้าว หลังจากที่ป๋าให้เกี่ยวข้าวสองมื้อ กลับมาตกเสยเลย โอ้ย จะแม่นซาด อยู่ไสคือบ้านบ่าวหมีแน่พี่น้อง บ้านบ่าวหมีตกดีดี เมื่อวานนี่เขาเจ้ากำลังเกี่ยวข้าวมัดข้าวขนข้าวอยู่ก็ตกลงมาอย่างหนักนะจ๊ะ แต่ว่าสิให้แฮงอีหลีมันก็บ่แฮงดอก มันก็ตกส่ำนี่ล่ะ ตกแบบพอดีเปียก บาดอยากตกแล้วบ่ได้ยากเด้ มืดตึบมาบาดเดียวแล้วก็เอิดโลด เปียกก็บ่ได้ฮื้อข้าวอีกแล้ว อุตส่าห์ตื่นมามื้อนี้แดด ลม คิดว่าข้าวก็แห้ง สิได้ฮื้อข้าว ฝนก็ได้ยังเอิดลงมาอีกอยู่ คันสิตกช่วงค่ำๆ ก็บ่ว่าดอก อุตส่าห์แห้งมาเกือบเบิดมื้อ มาเปียกมาซุ่มช่วงบ่าย พุ้น อันทางนี้นะแจ้งเด้อพี่น้อง ทางพุ้นน่ะ พุ้น มืดฟ้าฮ้องหึมๆ น่ะ ฝนตกนะจ๊ะ ทางโน้นน่ะตก มืดจนบ่เห็นหยังฝั่งนั่น แต่ว่าฝั่งนี้นะ ชาแล้ว เฮ็ดหยังนำก็บ่ทันเนาะ ผู้ใหญ่ไขก็ มื้อวานก็ได้ข้าวรถเดียวก็เปียกซ้ำ มื้อนี้เพิ่นก็มัดข้าวว่าสิฮื้อข้าวขนข้าว ก็เปียกอีกแล้ว บ่ได้ว่าแต่ผู้นั้นผู้นี้ ของบ่าวหมีนี่ก็โดนเต็มๆ หลังจากที่เกี่ยวได้สองมื้อละสามมื้อนี้เนาะ แท้จริงมื้อเช้านี่มันก็แห้งอะเด้ มันแดดแล้วมันลม คันตกค่ำๆ แน่ก็ยังพอสิได้ขนแล้ว อันนี้ขนเข้านำก็บ่ทัน พอบ่ายโมงเอาแล้ว บ่ายโมงบ่าย 2 ฝนยังตกอยู่นะจ๊ะ ตกทุกพื้นที่ ของพ่อใหญ่ไข่เมื่อวานนี่ก็มัดไว้ ฮอดบ่ได้ขน เปียกหมอดหยอด มื้อนี้กำลังว่าแห้งว่าสิได้ขนก็เปียกอีกแล้ว ของยายรุ่นอันผู้เกี่ยวเมื่อวานนี่ก็เปียกนะจ๊ะ คือสิบ่แห้งง่ายดอก คันตกซุมื้อจังซี่นะบ่แห้ง แห้งบ่แห้งก็เหือได้ส่ำหนึ่งละเหือ ซั่นแหละมันสิเปียกกว่านี้ อุตส่าห์ว่าพากันมัดเข้า สุดท้ายก็เปียก อันทางนี้นะแจ้ง แต่ว่ายังมีฝนอยู่ แต่ว่าทางพุ้นน่ะมืด เอา คือบ่พากันลงมัดเข้า ฮะ คือเป็นแบบนี้ มื้อใดก็มื้อนั่น
นี่บ่กินไปสองข้างนี่ มื้อนี้ทางนั้นแน่ ทางนี้แน่นี่
เอา
กองกลางเขาถืออยู่ทางบ่หลาย อันนี้มันแปะมาแล้วกองกลาง มันไปสองข้าง
พากันมามัดเข้าฮอดบ่แล้ว ฝนตกก่อน ตกน้อยเดียวก็เปียกเด้เดี๋ยวนี้
เอาแม่มวยเขาเกี่ยวบ่ตอนแลง
ข้อยบอกว่าอย่าเกี่ยว อย่าเกี่ยว ก็ยังอยากพากันเกี่ยว
อดบ่ได้เนาะ
ตอนเช้าหัดคือดอก ตอนเช้าแดด พอบ่ายมาแค่นั้นล่ะ อันนี้เพิ่นกำลังอันมัดเข้าพี่น้อง นอนเอเลดอาลาดอยู่กับเปียก พอเปียกแล้วก็สิบ่ได้มัดบ่ได้ขนเด้อบัดนี้ มันสิบ่แห้ง แต่ดีอะ ทางนี้นะบ่ค่อยอันแฮงเด้ พุ้นมันแฮงไปทางพุ้น พุ้น ถ้าพุ้นแฮงมืดเลยเนาะ ขนาดว่าทางนี้นะแจ้งยังส่ำนี่ ข้าวลุงไขก็สามมื้อนี้เด้พี่น้อง มื้อวานนี่ฝนตกแฮงกว่านี้เนาะ จนน้ำอังน้ำหงไฮ่นา ผู้ใดใส่ข้าวกลางก็รอดไปนะจ๊ะปีนี้ หลายคนว่าปีหน้าให้ใส่ข้าวกลางข้าวงันพะนะ <coughs> มันก็ขึ้นกับบางปีเด้ ปีนี้ถือว่าฝนดีตลอดทั้งปี ตกตลอด ปีใดที่ฝนถิ่มช่วง ตั้งแต่เดือนตุลาก็คือ ข้าวนาโน้นก็แห้งตายอีกเนาะ อันไหนก็บ่ดี บ่ฮู้ดอกว่าแต่ละปีเนี่ยฝนสิดีช่วงใด ดีส่ำใด อันนี้มันเป็นข้าวกลางเนาะ ก็สิได้เกี่ยวรุ่นหลัง แต่ว่าไฮ่นาบ่เคยแห้ง น้ำไหลตลอด ยายรุ่นลาวใส่ข้าวกลางเบิดท่งปีนี้เนาะ มีแต่อันที่มันสุกเกี่ยว 4 ไฮ่เมื่อวานนี่ล่ะ ของลุงเลินก็ใส่ข้าวกลางหลายนะจ๊ะนี่ ข้าวลาวงามอยู่เด้ พู้น ของบ่าวหมีถืกเกี่ยวแล้วมื้อก่อนน่ะ บ่ได้น้อยๆ เด้นั่น แม่นเบิด เกี่ยวแล้วแต่บ่มีโอกาสได้ฮื้อ และทีนี้เขาข้ามไปเกี่ยวฝั่งนั่น ถ้าพู้นก็เริ่มสุกแล้ว บอกว่าอย่าเกี่ยวยังพากันเกี่ยวอยู่ ฝั่งนั้นก็สุกเบิดแล้วเนาะ คันแม่นเกี่ยวอีหลี เกี่ยวจริงๆ จังๆ ก็บ่เกิน 2-3 มื้อก็แล้วเด้ ขนาดฝั่งนี้เกี่ยวมื้อเดียว นาสองสามแถวยังแล้ว ทั้งใส่เครื่องตัด ทั้งคนเกี่ยว ฟ้ายังฮ้องอยู่ แต่ว่าฝนหยุดแล้ว แต่ว่าทางพุ้นน่ะยังตกแฮงอยู่เด้พี่น้อง มันไปทางพุ้นแล้ว ฟ้าฮ้อง ฝนอีหยังจั่งมาตกช่วงนี้ ตกแท้ตกว่า เบิ่งแหน่ จากน้ำแห้งๆ ฝนตกเมื่อวานเนี่ย คันแช่น้ำแบบนี้บ่เกิน 4-5 มื้อนี่ออกหน่อเด้ ฝนมันตกทุกวันเนาะ ข้าวก็สิบ่แห้ง หลังจากฝนตกเซาก็ลงไปมัดข้าวต่อลุงไข่ แต่มัดข้าวมันก็เปียก มันเปียกแล้วไปปั่นข้าวก็บ่ได้เด้ ข้าวบ่แห้ง แต่ว่าคันสิปาไว้มันก็ฝนตกซุมื้อ แห้งบ่แห้งก็ส่ำหนึ่งคือสามารถรื้อได้ เอาไปตากอยู่ตารางเถียง คันบ่มัดก็มันบ่มีโอกาสได้แห้ง เพราะฝนมันตกซุมื้อ พอสีแห้งๆ มาว่าสิมัด ฝนก็ดันมาตก เชื่อบ่ เดี๋ยวมาอีกรอบ บัดอยากตกแล้วก็บ่ได้ยาก มืดตึบมาบัดเดียวละมาโลดฝน แต่ว่าตื่นมาน่ะเป็นตาฝนบ่ตกเด้ ตื่นมาแล้วมันสิแดดแต่เช้า แดดแล้วก็ลมพร้อม ส่วนใหญ่มันสิตกช่วงบ่าย พอช่วงบ่าย 2 บ่าย 3 เอาละแต่ละมื้อ คันมืดมาแล้วแม่นตก พอตกผ่านไปแล้วเฮ็ดหยังบ่ได้เด้บัดนี้ สิเกี่ยวข้าวก็เกี่ยวบ่ได้ มันเปียกไปแล้ว สิมัดข้าวขนข้าวก็บ่ได้ มันเปียกแล้ว มันบ่แห้งแล้ว ก็ต้องรออีกมื้อใหม่อีก ลมเย็นๆ นาผักบุ้ง บ่ได้ปล่อยน้ำใส่เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ น้ำแห้งเบิด ผักบุ้งก็เริ่มแก่เบิดแล้ว เริ่มออกดอกหมดแล้ว แต่ก็พอมีให้เก็บอยู่ ฝุ่น ฝนน่ะไปทางพุ้นยังมืดอยู่ เบิ่งแหน่พี่น้อง อันนี้เป็นหมากกะทันป่าเด้ หมากกะทันส้ม มันหังกะเกิดปีนี้ แต่ว่าเป็นหมากแล้วนี่ ดกซะด้วย บ่แม่นอันหมากกะทันอันต่อมาปลูกเด้ มันเกิดเองมัน เนี่ย เมื่อก่อนนะมันเป็นต้นใหญ่เลย คุณยายตัด ตัดแล้วมันแตกยอดใหม่ ออกลูกแล้ว บ่ฮู้มันสิส้มส่ำใด อีปูก็เริ่มควัดฮูแล้ว จากข้าวที่เขียวๆ ก็เริ่มเหลืองหมดแล้วนี่ อีกแป๊บเดียวก็สิได้เกี่ยวได้บัดนี้เนาะ แต่ก่อนมันมีรั้วคั่นไว้ แต่ว่าลุงเลิศลาวย้ายออกไปแล้ว ลาวสิไปเฮ็ดด้านลุ่มพุ้นละ ตรงกระต๊อบลาวพุ้นเนาะ แล้วเขาก็สิได้ปลูกนั่นปลูกนี่ ข้าวงามอยู่ นั่นแหละพี่น้องจ๋า มานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศเพียงเท่านี้ ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดี ทางพุ้นยังตกอยู่เด้